สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนจะสวัสดีอยู่ที่สวนมันนะครับพี่น้องค่ะออกมาเบิ่งสวนมันออกมาขุดลักขั้วพี่น้อง มันก็งัวกินเบิดและล่ะ ปลูกมันให้งัวกิน ปลูกมันเลี้ยงงัวนะคะพี่น้องค่ะ ได้บ่จิรอนะ ใจ
แม่เปลี่ยนเสียงกันเปลี่ยนเสียง
ออกมาสวนพี่น้อง ออกมาขุดลักขั้วเฮ็ดสวนอยู่ บ่แล้วจากเทื่อก็ยังบ่แล้วจากเทื่อแหละฝนกะลินสองมื้อสองคืนมื้อก่อนก็ติดงานดอง จนว่างัวเขาเจ้ามากินสวน มากินมันเบิดเลยนี่พี่น้องมันกำลังงามมันกำลังขึ้น สิได้ก้นอยู่บ่คะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยสวนมันสำปะหลังนี่พี่น้อง เพราะว่าก็เฮ็ดได้ครึ่งเดียว หาก็ฟังรักได้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็งัวเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง มันปลูกแต่วันที่สิบสาม ได้สิบกว่ามื้อที่จริงอะมันงามกว่านี้แต่ว่างัวกินเบิดที่เห็นเป็นแปลนนี่มีแต่งัวกินเบิดพี่น้อง งัวกินเบิดค่ะ เพราะว่าเฮ็ดหัวมันแล้ว แต่ที่จริงอะเจ้าของงัวก็ต้องเบิ่งงัวนะคะ ปล่อยงัวมากินของหมู่ก็บ่ได้นะคะ นี่โอ้ยโผดโพงัวกินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่มีแต่ห้อยงัวกินเบิดทีบ มันกำลังขึ้น บอกงัวกินจะเบิดอันนี้เขากำลังเห็ดหลักขั่วกำลังฟังได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ฟังได้ครึ่งทางจ้า ตามขี้ดินขอบขอบไปนั่งเอาดอกดาวเรืองมาหว่านไปเบิดเลยพี่น้องจาก จากสิขึ้นบ่ขึ้นกระถารุ่นกำลังขุดหลักขั่ว ขึ้นบ่ขึ้นกระถารุ่นน้ำกันนะครับพี่น้องค่ะเพราะว่า นางเอาดอกดาวเรืองมาโรยไปเบิดแล้วเห็นไหม ก็ฟังได้ครึ่งหนึ่ง เอาที่จริงมัน มันปลูกวันที่สิบสาม ยังบ่ฮอดยี่สิบมื้อซับมันน่ะงามเรื่องความงามพี่น้องนี่ ขึ้นไวขนาด แต่ว่างัวเขาเจ้ากินไปแล้ว งัวเขาเจ้ากินไปครึ่งหนึ่งแล้วบ่ได้เหลืออีหยังพี่น้องจ๋าอะ ไผปั้น ไผปั้นเตานะ
อีกว่า
คือปั้นน้อยแท้คือประธานให้พ่อเขาปั้นน้อยแท้ สบายดีปั้นลุงเลยล่ะ ไป
อะไรป่าลง
พอได้ปั้นเตา
อีพ่ออี
เออ
ป้า เต่า
อ๋อลงเตาอยู่บ่
เต่านี่น้อยไง
เนี่ยเตาน้อยๆ
เนี่ยเต่าน้อย
มีแต่แนวอยากเห็ดพี่น้องไอ้หัวก็อยากเห็ดมันก็อยากใส่ปุ๋ย เตาก็อยากลงพื้นเอาเตานี่พี่น้องอันนี้ไม้เท่าตัดมาไว้แล้วไว้ลงพื้นไอ้เห็ดเตาถ่านลงถ่าน อันนี้ก็คือเตาที่เพิ่นลงกันพี่น้อง ปลาก็อยากหาโอ้ยเวียกหลายอย่างหลายแนวเห็ดบ่แล้วใจเถื่อหัวก็บ่ทันแล้วอยู่ ฝนตกลิ้นสองมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดอะไรอีกอย่างกาม ยากงานดอกงานดองเขาเจ้าอีกมันสิรู้รู้มันสิรู้ ไพ่ได้อยู่ข้างล่างไง ไปไปไปออกออกออกมันสิลุนะ
มีควันมา
ตกไปแต่ไฟใหม่ได้หนิมีแต่ไฟได้นี่นะมันเบิดควันเลย ลงเตาฮะก็ลงหลอดแหลกพี่น้องนี่พื้นลงเตาฮะ เห็ดโซยาพี่น้องไอ้บนอึดดอกเวียกเห็ดจากบ้านเฮาก็ได้ ก็สิเป็นลงตอกลงเตา นี่พี่น้อง ลงเตา
อืม
ซื้อกาสอบละร้อยสอบละร้อยพี่น้องทานนะสอบหนึ่งก็ใส่แป๊บเดียวก็เบิด
เอา
อันนี้คืองานประจำงานของเรานะครับพี่น้อง แล้วก็มันสวนมันสับปะหลังกายังเห็ดรั่วบ่แล้ว
ดีดี
ทางหญ้าก็ยังบ่แล้วโอ้ย หลายเวียกหลายงาน
เอ้ย
เห็ดหยังก็บ่แล้วทีละอย่าง เมื่อยเมื่อยเมื่อย กระแลดซ้ายแลนขวางานซ้ายงานขวางานหลัดงานหลวง ไปหาขุดลักโคตรบ่ขุดจักจิหลอดเฉพาะขัวอยู่บ่
พอ สบายดีป่าลุง
พอดีมากเลยแมลง พอดีมาก
ที่ดอกก็เลิกลึก
มันอ่อน แต่จักโตเลยดีนะ
ตัวเดียว
โอ้ยคุณมาดูตัวเดียวสิพอกิน
สบายดีป่าลุง
ตีได้เท่าไหร่จักโต
นะ
ฮะ ปกติ แต่จักโตจิหลอน
ยัง
เสียไปใส่เสียไปขุด เสียไปขุดล็อกขวบ่
ก็เลิกใช่ปะ
หอยผลพวกผลขุดปักทันผัดเพื่อว่าจิหล่อสี่หาโตสิพอกิน งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่น จักหน่อยกะสิไปบ้านอำมาลาอำมาลามาหับเนาะเขาจะมาเอาของแล้วแล้วสิไปเพราะว่า ช่วงนี้กะสิไปอยู่กับหมู่ตลอดบ่อยากให้หมู่อยู่ผู้เดียวเนาะ ผ้าไหมที่เมืองขอนแก่น ได้ยินเสียงแคน หักดินมันอ่อนหักหักขัววันมี ดินน่ะขุดง่ายจวกจวกจวกเนาะ เอาไอ้ดอกดาวเรืองมาโรยมันจักสิออกบ่ออก หว่านในเบิดทีบนี่
ดาวเรืองงามบ่สีสวยบ่
ฮะ
สีสวยไหม
ก็กระดอกดาวเรืองเฮานี่แหละค่อยหว่านจนสุดเร่งพู
สวัสดีพี่น้อง
ถ้ามันออกได้ซับสีงาม
คือเอาสีงามๆดูมา ไม่ได้ไปแก้วแล้วหัวนะ ครับมันไม่ใช่แค่
โอ้แขนเดียวเด้อบ่
แค่เดียว แค่เดียวกับส้มลีลา
ขนาดไปใส่ ไปใส่ปุ๋ยที่สองคู่กับเข็ดขัดเข็ดขัดเข็ดขัดเดี๋ยวลอยแหล่ๆลง เมื่อกี้ไปใส่ปุ๋ยมันก็ได้สองคู่ว่าลอยแขนลอยลงลอยลง
เอาปีออกมาแล้ว
ก็เลยเศร้า
ต้องฟ้องอีกแล้ว
มันจับยังโดนไม่ได้ดานได้ได้ มันลอยมันเสียมันลอยแหละได้ จับไปยังครึ่งไว้ดนๆนะ
ไม้
ฟ้าวเห็ดฟ้าวเห็ดตรงไหนนี่ขึ้นน้ำกา กินอยู่สุมือสุเว้นจนมันบ่ขึ้นตะลุโตนมัน ที่จริงมันอันนี้มันสิขึ้นไวขนาดนี้เห็นบ่ มันหักกะสิบกว่ามื้อหักกะซาวมื้อนึง คันว่าบ่กินนะเขียวเบิดพอแห้งป่านนี้นะ เดี๋ยวงัวเขากินเบิด ส่วนเทิงผู้กา พอใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ได้ใส่ทั้งนั้นก็ยังทางหญ้าบ่แล้ว อ้าว คนเห็ดก็แล่นไปหาปลา แต่แต่สิเป็นไป
ปลาขึ้นบ่เพิ่นไป
ปลาตัวเดียวของเช้านี่นะ มาเห่าอย่างกระดกกระเดีย ปลาตัวเดียวแต่ได้เงินหลายติ
ใช้อันต้นไม้
เสียงอายตัดลักขัวตื่นถึนอยู่พุ่นพี่น้อง
รัก ว่างรัก
ที่จริงงัวนะเขาเจ้าขังของไผของมันแต่เขาเจ้าก็ปล่อยมากินมันเขาได้ กินมาเบิ่งเศร้าเด็กกลับไปรอบหนึ่งแล้วมาตอนแรกมันกินอีกแล้ว หาบ่มีเวลาออกมาเผา พี่น้อง ชมธรรมศาสตร์ยามแรงๆนะพี่น้องขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะจ๊ะวันนี้ใครเฮงๆรวยนะคะรถก็แบ่งมาให้ใส่น้ำเด้อจ้าพี่น้องค่ะ <laughs> ขอไปถึงเลขสามโตก็แบ่งมาให้ใส่น้ำเด้อจ้า แล้วก็ผังได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องรักครัวก็ได้ แล้วจักเทือ โครงการอะไรแล้วก็เสร็จตูบ ข้างถนนนี่อีก แต่หอยงัวกินมันก็ได้โอ้ย ผู้แหละสวนมันก็น้องผู้อยู่ฮอดเทิงผู้แหละ ผู้ ถ้านางอำมาลามาหับจะบอกว่าหวยออกก็จังมาหับเด้อจะออกมาใส่ปุ๋ยมัน ใส่ปุ๋ยมันก็ใส่ได้แป๊บเดียว ลอยแขน ก็เลยพลักยก สัมสิมัดลักโคนเพิ่นก็ได้ ต้นบักใหญ่บักใหญ่ อยากได้ต้นดอกแก้วพี่น้องอยากได้ต้นดอกแก้วมาปลูกสิหาก่อนเด้อ นางนางเป็นคนหมักต้นดอกแก้วแฮง ต้นดอกแก้วที่มันขับมาแล้วมันหอมกลิ่นหอมโชยนะพี่น้องนางมักหมัก ต้นดอกแก้ว อันนี้ครับจงไว้สำหรับทางเข้าสวนเนาะค่ะ แล้วก็เป็นทางเข้าไป เกษตรบอนตากมันปีหน้า นี่คันงัวบ่กินมันก็งามมันนะพี่น้องนี่มันงามแล้วแต่งัวกินเบิด นี่ มันปลูกวันที่สิบสาม ได้ซาวมือพอดี เป็นดินทรายเด้อพี่น้อง คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยวาจาใช่ผะ พี่น้องจ้าเนี่ยว่าโอ๊ยพอลาเซมบอกนี่คือผู้ชายคักเนาะเออ ก็แนวผู้ชายเนาะ กะกะเทยดีๆดีเอจ้ะพี่น้องฐานะอำลาว่าลาพี่น้องช่วงนี้อยากให้นั่งอยู่ผู้เดียวดอกพี่น้องเว้าก็เว้าแต่เฮาอยากให้พี่น้องเว้าเกินเว้าไกลเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ หมู่นางน่ะ ถึงสิเป็นคนแบบนั้นแต่นางเป็นคน สิแบบว่า คิดมากหน่อยจักหน่อยนางก็ถ้าเกิดปัญหาอย่างกับนางขึ้นหมู่คู่แต่ละคนสิบ่ค่อยปะให้นางอยู่ผู้เดียวดอก คันมันอยู่ผู้เดียวแล้วมันคิดมากคันมันอยู่กับหมู่แล้วมันลืม มีหมู่พาเว้าพาจาจักบ่ว่าเพิ่นบ่ว่าเฮาแหละพี่น้อง อยู่กับหมู่ก็สิ ร่าเริงสนุกสนานแต่เวลาอยู่คนเดียวก็สิมีมุมเหงาเนาะคนเฮาบ่สิเป็นไผ แล้วมีปัญหาชีวิตมีหยังหลายๆอย่างพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังใจทีมงานแหน่เด้อจ้าตอนนี้ก็ใกล้สวัสดิ์ยามลงไร่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิ ก็สิบ่ได้ค่อยพ้อจักหน่อยก็สิช่วงนี้ก็สิได้พ้ออยู่เดียวก็ เอ่อหว่านข้าวอิหยังก็สิบ่ได้ค่อยได้พ้อแล้วเพราะเราต้อง อยู่เวียกอยู่ไร่อยู่นาแห่งพอลล่าแห่งหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นสวนมันสำปะหลังบ่ว่าสิเป็นไอ้ไร่นาตะกร้าเนาะ เพราะสวนมันสำปะหลังก็หลาย หลายไร่พอสมควรบ่ว่าสิเป็นริมโขงริมถนนแล้วก็เทิงไปอีกพี่น้อง พาครอบครัวเฮ็ดพี่น้องพอได้เงินใช้จ่ายพอได้เงิน ผ่อนรถผ่อนหยังเนาะพี่น้องเนาะคันบ่เฮ็ดคันบ่ดิ้นรนคันบ่ขวนขวายก็คือสิบ่มีพี่น้อง นี่แหละคนบ้านนอกคอกนาก็สิดิ้นรนในรูปแบบนี้แหละพี่น้อง ดิ้นรนคอยขวนขวายหาเอา พี่น้องกำมาสิกาสิได้อำลาพาจากสิได้ฝากจากกล่าวส่ำนี้พี่น้องบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มันฝนตกซุมื้อไปไสก็ยากแต่ได้ก็ฝากติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องในบรรยากาศนะเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือว่าแล้วพี่น้องบรรยากาศมันเลยดี